สวัสดีจ้า มาทำกับข้าวให้ดูเช่นเคยจ้า มาเด้อจ้า วันนี้จะมาทำกะปิหลนกุ้งจ้า อันนี้น้ำมะขามเปียก เจ๋งไทยเกาะทรงไปตะกาไทย เดี๋ยวเอาซุนเกาะอ่าซุนเกาะ น้ำมะขามเปียกจ้า มีกุ้งหั่นชิ้นเล็กๆนะคะยาวห้าแกชิดลับเคยแก มีตะไคร้ใบมะกรูดพริกซอยพริกขี้หนู แล้วก็มีหอมแดงนี่ตัวยาวเฮิ่งหมาวเยาเหลงม่งหยิบหลากจิ้วทำไมก้อนชงแก มีกะปิ น้ำตาลปี๊บยาวห้าเจิงยาวหว่องทองละจึงยาวเหย่จับมีกะทิจ้าแล้วก็มีน้ำปลานะคะเรามาทำกันเลยจ้าก่อนอื่นใส่กะทินิดหน่อยก่อนนะคะใส่กะทินิดเดียวก่อนค่ะเราจะมาลวนกะปินะคะใส่นิดเดียวก่อนค่ะปะซิซิวเย่จับหรอเฮ้ยกะปิโหลนกุ้งจ้าเดี๋ยวเราจะใส่กะปิลงไป ใส่กะปิลงไปคั่วก่อน จะได้หอมๆนะคะก็ไม่ยัดจานหลอดที่ห้าเจียงหรอกเลยโอเคเดือดแล้วนะคะทีนี้เราจะใส่กะปิเข้าไปจ้าใส่กะปิสักสองช้อนนะคะใส่กะปิลงไปเราจะคั่วกะปิก่อนจ้ะคั่วกะปิให้มันหอมๆกับหัวกะทิ น้ำมีกลิ่นหอมแล้ว เริ่มมีกลิ่นหอมแล้วนะคะ นี่เราก็ใส่กะทิที่เหลือลงไปจ้า ฟองที่เยจับเลยละ ใส่น้ำตาลปี๊บเข้าไปจ้ะใส่น้ำตาลปี๊บ ของที่วองทองเหรอเฮ้ย ใส่น้ำตาลปี๊บเข้าไปนะคะ โอเค ตามด้วยน้ำมะขามเปียก ต่อที่ ซิ่งเกาะเลย ใส่น้ำมะขามเปียกเข้าไปนะคะ เดี๋ยวรอให้น้ำตาลละลายก่อน เดี๋ยวมาชิมรสชาติจ้ะ ชิมได้นะคะชิมก่อน ขอเปรี้ยวอีกนิดนึงไม่เปรี้ยวจ้ะ ใส่น้ำมะขามหมดพอดีโอเค อืมไม่เค็ม ใส่น้ำปลาจ้ะ ใส่น้ำปลาลงไป ต่อที่ยูโรเลยเฮ้ย ทีนี้ต้มให้เดือดก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติก่อน อืมไม่เค็มหรออีกนิดนึง ประมาณนี้โอเคแล้วจ้ะ นี่ก็ต้มให้เดือดก่อนนะคะ 煮得佢滾先啊，煮得佢入味先。ต้มให้มันนัวก่อนนะคะ ให้มันเข้าเครื่องก่อนจ้า น้ำมันเยอะอยู่นะคะ เราต้มต่อไปเรื่อยๆต้มต่อให้ให้มันนัวกว่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวจะใส่กุ้งลงไปก็โอเคจ้ะ โอเคจ้ะเราใส่กุ้งลงไปนะคะ ขอที่ห้าเหรอเฮ้ย ใส่กุ้งลงไป เคี่ยวต่อไปก่อนนะคะเคี่ยวก่อนนะคะ เคี่ยวต่อไปก่อนจ้า มาจ้า เราให้น้ำน้อยกว่านี้ก่อนนะคะเราต้มให้น้ำน้อยกว่านี้ก่อนจ้ะ ให้น้ำน้อยกว่านี้ก่อน น้ำน้อยกว่านี้ครึ่งหนึ่งก่อนจ้ะ ต้มต่อไปเรื่อยๆนะคะ มาจ้าโอเคแล้วนะคะ ปิดไฟโอเคได้ที่แล้วจ้ะ กุ้งของเราก็นัวแล้วนะคะ มีความนัวแล้วทีนี้เราใส่เครื่องปรุงต่างๆลงไปบอกแค่ท่าชอยลิ้วหรอเฮ้ย ใส่เครื่องต่างๆลงไปจ้า คนให้เข้ากันนะคะ รสชาติพอดีจ้ะ รสชาติอร่อยหอม หอมมัน เสร็จเรียบร้อยหอมมากเลย ชิมดูได้จ้ะ อืม เพิ่มความเผ็ดเข้าไปอีก อร่อยจ้า อร่อยมาก เผ็ดเปรี้ยวหวานมันๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า กะปิหลนกุ้งของเราก็เสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะคะ ชิมดูก่อน อืมอร่อยอร่อย อร่อยเค็มพอดีเปรี้ยวพอดีหวานพอดีจ้า เผ็ด มีรสเผ็ดมีความมันนิดนิด เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าทำใส่กระปุกไว้กินจ้ะ โอเคนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้านี่จ้า กะปิหลนกุ้งของเราก็เสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะคะไปแล้วจ้าบ๊ายบาย